สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ตำแหน่งตัวเองงานดีมีคนอุปถัมภ์เดินทางไกลศัตรูพ่ายแพ้ยิ่งลุยยิ่งรวยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ตำแหน่งตัวเองดาวจร ดาวเสาร์ครองตำแหน่งเกษตราธิบดีมีอะไรให้ทำตั้งแต่ต้นปีเรื่องดีนะคะ ดาวศุกร์ดาวการงาน ดาวเฉลิมฉลอง entertain นะคะอ่าแล้วพูดง่ายๆว่าได้เทวีโชคต้นปี มีกินมีเที่ยวมีใช้ศุกร์กับเสาร์ดาวคู่ศัตรูต้องมีการแก้ปัญหาบ้างแล้วจะดีนะคะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ วันที่ สิบห้า มกราคมกลางเดือนไปแล้ว ดาวอาทิตย์ทับตัว เรือตกเรือนมรณะ เดินทางไกลแล้วดีรุ่งเรืองเจิดจรัสทำเลยค่ะ มีงานเข้ามาอย่าปฏิเสธนะคะ ดาวพุธเดินอยู่ในเรือนวินาศศัตรูพ่ายแพ้นะคะ เพราะว่าดวงชะตาเรือนวินาศที่เดินปุบปุบปะปะเดินถอยหลัง มันก็จะทำให้ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานต้องเอเกี่ยวกับตำแหน่งตัวเองต้องระวังด้วย การเงินค่ะ ดาวราหู ได้เทวีโชค ดาวมฤตยูช่วยเราออกช่วยเราจ่ายนะคะช่วยให้เราออกเงินช่วยใช้จ่ายออก เพราะฉะนั้นเรายังมีให้จ่ายไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ต้องระวังคำพูดไว้ด้วยพูดจาไม่ดีเสียเงิน โดนเขาฟ้องร้องประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรให้ระวังมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องการเงินมีเงินนะคะ เงินมีเท่าไหร่ก็ออกหมดเลย มันมีให้เราออกอ่ะ ออกหมดเลยนะคะ มีก็เรียกหมดกองกลางเลยนะคะ แต่ยังมีให้จ่ายอยู่ เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วย จะพูดจะจาเดี๋ยวจะเสียเงินเสียทองพูดโดยไม่ได้คิดนะคะ โชคลาภโดดเด่นดาวอังคารได้ราชาโชคยังมีโชคอยู่ในเรือนปุตตะ ลูกหลานบริวารให้โชคเน้นเลขเก่าๆนะคะ เสี่ยงโชคกับคนอายุน้อยผู้ชายก็ได้ค่ะจะดีนะคะ เสี่ยงกับผู้ชายก็จะดีด้วยกลับมาด้วย จะเจ๋งเลยนะคะเรียกกลับไปกลับมาประมาณนั้นนะคะ การงานดาวศุกร์ทับตัวได้เทวีโชค สินค้ามีเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ หรือผู้หญิงสื่อกลางประสบผลสำเร็จแน่ คือให้ผู้หญิงเป็นสะพานเป็นสื่อกลางนะคะ ในการทำงานสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการออกตัวสินค้าหรือจะลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ประสบผลสำเร็จนะคะ ต้องมีผู้หญิงเข้าเป็นสะพานเป็นสื่อกลางและติดติดขัดขัดบ้าง เพราะว่ามีศัตรู ดาวศุกร์อยู่กับดาวอาทิตย์ คือเป็นคนที่บ้างานนะคะทำไม่เกี่ยงเลยลุยตลอดเลยนะคะ รวยแน่ใครคิดร้ายแพ้ภัยครอบครัวมีดาวมฤตยูรออยู่ มีรายจ่ายมีญาติพี่น้องเจ็บป่วยได้ราชาโชคนะคะ มีคนป่วยคนเจ็บได้มาซึ่งโชคลาภเหมือนกับว่าคนป่วยคนเจ็บอยู่ๆก็ไปรักษาโรงพยาบาลแล้วก็เอาบัตรที่ว่าเสียค่าใช้จ่ายมาซื้อเลขอะไรอย่างนี้ก็ถูกเฉยเลยก็คุณป่วยคนเจ็บ ให้โชคลาภอะไรประมาณนี้นะคะเรียกตกตำแหน่งราชาโชคเกี่ยวคนที่มีครอบครัวในภายหลังก็ได้เงินค้ำประกันรถเฉียวชนรถเลขรถกทก็จะออกหรือได้หมอดีรักษาอะไรประมาณนี้นะคะความรักค่ะคู่ครองตัวเราอย่าไปพูดเยอะนะคะเพราะว่าดาวพุธมัน เป็นวินาศนะคะชวนทะเลาะเดี๋ยวจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้สำหรับคู่ครองมีสิทธิ์เลิกกันได้พูดดีๆประคับประคองชวนกินชวนเที่ยวสถานที่เดินทางไปไกลคู่ครองก็จะดีนะคะอยู่ด้วยกันแล้วมันขมิ้นกับปูนนะคะทะเลาะกันเพราะฉะนั้นก็ห่างๆกันไว้ถ้าอยู่ด้วยกันใกล้ๆก็พูดดีก็ไว้คนโสดค่ะโสดต่อนะคะอย่าคิดเรื่องความรักเลยค่ะเข้ามาแบบมีอุปสรรคเลยเพราะฉะนั้นอุปสรรคขวากหนามต้องแก้ปัญหาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นศุกร์กับเสาร์ทับตัวคนโสดเกี่ยวกับราศีมังกรโสดไว้ก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปคิดเลยนะคะแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรด้วยนะคะสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะชาวราศีมังกรต้องไปถวายน้ำดื่มถวายผ้าห่มพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆอะค่ะไปถวายเลยนะคะชาวลัคนาราศีมังกรท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคได้หมอก็ฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube ชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมออ้อยด้วยติดตามได้สามช่องทางนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วง สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงชะตาราศีกับหมออ้อยได้ที่ ไอ ดี punyawat dot oil โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านเจริญรุ่งเรืองธรรมาค้าขึ้นร่ำรวยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสมหวังสำเร็จตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ